ฝึกวันที่ค่ะ I dag er det onsdag 8. desember. วันนี้คือวันพุธที่ 8 เดือนธันวาคมนะคะ วันนี้วันพุธนะ I morgen er det torsdag. I overmorgen er det fredag. โอ้ลืมแปลเนาะ วันนี้วันพุธ พรุ่งนี้วันพฤหัส I overmorgen ก็คือวันมะรืนนี้ก็จะเป็นวันศุกร์นะ I går var det tirsdag. เมื่อวานนี้เป็นวันอังคาร I forgårs var det mandag. วันก่อนเนี้ยก็เป็นวันจันทร์นะคะ หวังว่า ประโยค 5 ประโยคนี้คงคล่องแล้วนะคะ I dag คือวันนี้ I morgen พรุ่งนี้ Overmorgen มะรืนนี้ I går เมื่อวาน Forgårs วันก่อนนะคะ วันก่อนนะ <laughs> Forgårs วันก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ